ตอนนี้เราก็อยู่ที่บางกระเจ้าครับ สถานที่ที่ขึ้นชื่อว่าเป็นปอดของกรุงเทพนะครับ มีสถานที่ท่องเที่ยวมากมายที่เกี่ยวกับธรรมชาติ แต่วันนี้เราไม่ได้พาไปดูตรงนั้นครับ วันนี้เราพามาชมพิพิธภัณฑ์ปลากัดไทยครับ ครับตอนนี้เราก็อยู่กับพี่แว่นนะครับ ผมเป็นผู้เจ้าเพาะพันธุ์แล้วก็เป็นเจ้าของที่นี่ด้วยใช่ไหมครับ
ครับผมเป็นคนดูแลปลากัดที่นี่ครับผมที่นี่พิพิธภัณฑ์ปลากัดครับผม
ครับผม วันนี้คำถามที่อยากจะมาถามก็คือที่มาที่ไปอะครับในการเพาะปลากัดแล้วก็ความเป็นมาของพิพิธภัณฑ์ครับ
พิพิธภัณฑ์ปลากัดนี่กำเนิดโดยคุณพีรพงษ์ถนอมพงษ์พันธ์ ท่านเป็นผู้ก่อตั้งที่นี่ขึ้นมา
อืม
ผมเป็นคนดูแลต่ออีกทีหนึ่งพอดีท่านเสียชีวิตไปแล้ว
อ่า
คือเจตนารมณ์ของท่านเนี่ยคือพิพิธภัณฑ์ปลากัดเนี่ยคนฝั่งพระประแดงเนี่ยฝั่งนี้ครับบางกระเจ้าเนี่ยมันจะเหมือนกับคนไปทำงานต่างต่างข้างนอกที่เขาก็เลยอยากให้ส่งเสริมการท่องเที่ยวที่นี่ก็เลยเปิดพิพิธภัณฑ์ขึ้นมา แล้วก็อยากให้เป็นแหล่งท่องเที่ยวที่นี่แล้วก็ศึกษาด้วยประมาณนี้ครับ
เป็นแหล่งศึกษาเรียนรู้ในการเพาะปลากัดด้วยใช่ไหมครับที่นี่นะครับก็เหมือนกับว่ามีปลากัดหลายพันธุ์เนาะผมก็อยากจะรู้ว่าแต่ละพันธุ์เนี่ยมันมีลักษณะพิเศษแตกต่างกันยังไงครับ
ใช่ครับ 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 ตอนนี้ต้องอธิบายของนะว่าปลากัดเนี่ยจริงๆแล้วปลากัดของไทยเราเนี่ยจะเริ่มแรกแค่สามสายพันธุ์ จะมีปลากัดป่าปลากัดหม้อและปลากัดจีน
อืม
ปลากัดจีนเนี่ยหางเป็นพู่กันจีนเพียงแต่ว่าคนมันหางเป็นพู่กันจีนเราเรียกว่าปลากัดจีนแต่จริงๆไม่เป็นปลากัดของไทย
อ่า
แล้วก็เลยพอได้สามสายพันธุ์นี้ปุ๊บแล้วก็คอยมาแยกอีกต่างหาก ตอนนี้ก็จะมีปลากัดหูช้างปลากัด Half Moon Half Moon คือปลากัดที่ทำให้ปลากัดไทยเราโด่งดังเพราะว่ามันอยู่ในวอลเปเปอร์ของ iPhone 6
6S ใช่ไหมฮะ
ตัวใช่ครับตัวนี้เลยทำให้ปลากัดไทยเราเนี่ยโด่งดังไปทั่วโลกเลย มันพัฒนามาจากปลากัดจีน
โอ้
ก่อนนะแล้วก็มี double tail double tail คือสองหาง ถ้าแยกกันจริงๆปลากัดมันมีหลายประเภทมากเพราะว่าปลากัดเนี่ยสามารถข้ามสายพันธุ์ได้ด้วย
อ๋อคือข้ามแบบว่า
เราเอา Half Moon ไปผสมกับธรรมดา
จากเป็น อ่า
มันก็จะกลายเป็นแบบว่าหางใหญ่ๆหน่อยก็เป็นอีกสายพันธุ์หนึ่ง
ก็คือจะ
อย่างล่าสุดของพี่เนี่ยเอา crowntail ผสมกับ Half Moon crowntail คือหางมงกุฎ
โอ้
Half Moon ก็คือหางพระจันทร์ครึ่งเสี้ยว
อืม
แต่ทีเนี้ยพอดีพอออกได้มาเนี่ยมันจะกลายเป็นว่าเป็นเหมือน Half Moon แต่ว่าหางจะเป็นหนามๆหน่อยๆมันก็จะเป็นอีกแบบหนึ่ง
อ๋อเป็น เหมือนพระจันทร์ครึ่งเสี้ยวแล้วก็มีหนักๆด้วย
ใช่คือผสมกัน ก็คือว่าถ้าจะนับสายพันธุ์จริงๆเนี่ยมัน
อืม มันเยอะมากใช่ไหมครับ
แยกใช่เพราะตอนนี้เขาสามารถข้ามสายพันธุ์กันได้เยอะ
ก็เลยเกิดเป็นสายพันธุ์นู้นสายพันธุ์นี้ขึ้นมาใช่ไหมครับ
ใช่ แต่หลักๆอ่ะมันก็มีแค่ ไอเนี่ยปลากัดป่าปลากัดหม้อแล้วก็ปลากัดจีนทีแรก
ก็คือ3ประเภทหลักๆที่ใช้ในการเพาะพันธุ์เนี่ยแล้วก็ข้ามสายพันธุ์กันไปกันมา
ใช่ ใช่ถูกต้องครับครับผม
แล้วถ้าพูดถึงเรื่องของการเพาะพันธุ์เลี้ยงอะครับใช่
วิธีเลี้ยงนะครับปลากัดเนี่ยถ้าเราไปซื้อกับ พวกจตุจักรหรือว่าร้านค้าทั่วไปเนี่ยเขาก็จะไม่บอกหรอกว่าวิธีเลี้ยงยังไง แต่ที่เนี่ยเราจะแนะนำว่าเวลาเราเลี้ยงเนี่ยสมควรที่จะต้องใช้ใบหูกวาง
อืม อ่า
ใบหูกวางแห้งกรอบไม่ใช่ว่าใบหูกวางที่ร่วงจากต้นแล้วเรามาใช้ก็นั่นใช้ไม่ได้ต้องแห้งกรอบ คือจะเป็นสีน้ำตาล
อ่า
ใบหูกวางนี่ครับมันมีคุณประโยชน์คือว่ามันมีสารเทนนินรักษาโรคตาทำให้ปลากัดไม่เครียดที่สำคัญ ถ้าเราเลี้ยงน้ำใสเนี่ยสังเกตนะครับถ้าหากคนที่มาที่เนี่ยเขาจะมาบอกเลยว่าโอ๊ยเดี๋ยวบอกปลากัดเลี้ยงยากเลี้ยงประมาณเดือน2เดือนเดี๋ยวมันก็ตาย เหตุผลที่เขาเลี้ยงมันเดือน2เดือนเพราะว่าบางทีเขาเลี้ยงน้ำใส จริงๆแล้วปลากัดไม่ชอบน้ำใส ปลากัดชอบน้ำแบบออกเหลืองๆออกขุ่นๆอย่างที่เราเห็นเนี่ยครับผมเนี่ยจะลักษณะอย่างนี้เลยทำให้ปลากัดไม่เครียด
อืม แบบนี้เลยใช่ไหมครับ
เพราะว่ามันมีสารของเทนนินคือมีใบหูกวางผสมอยู่
อืม อ่า
นี่แหละครับทำให้ปลากัดไม่เครียดแล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือเกลือไม่มีไอโอดีนเกลือแกง คือแกงใส่ทุกครั้งที่เปลี่ยนน้ำปลาเนี่ยมันจะไปฆ่าเชื้อโรคบางตัวในน้ำแล้วก็
อ๋อ
รักษาโรคปลาได้ด้วย เพราะฉะนั้นเวลาเลี้ยงปลากัดมี2ชนิดนี้ต้องสมควรที่ต้องใช้
อืม แล้วผมเคยได้ยินมาเรื่องบอกว่าทำเวลาใส่ใบหูกวางครับมันจะให้เกล็ดแข็งแรงขึ้นด้วยป่ะฮะ
ถูกต้องใช่ครับผมมี
เพราะเมื่อก่อนผมก็เคยเลี้ยงครับแต่ว่าตอนนั้นใส่ยังไม่แห้งฮะเลยแบบมียางเยอะเดี๋ยวแบบ
ถ้ามียางเยอะมันจะไปกัดปลาไม่ได้ไม่ได้
อ่า ผมอยากรู้ครับในตลาดการซื้อขายของพวกปลากัดเนี่ยมันมีอะไรยังไงบ้างครับ
ปลากัด ในตลาดตอนนี้นะครับถ้าหากคนเล่นปลากัดจริงๆเนี่ย สายพันธุ์มันมีเยอะนะครับเพียงแต่ว่าถ้าคนที่เหมือนอย่างเงี้ยต่างชาติต้องการสายพันธุ์ของเราเนี่ยเขามีส่งต่างประเทศได้นะครับ
อืม
ก็คือแต่ละฟาร์มเขาก็จะมีแบบคอนเทนต์กับต่างประเทศถ้าเขาอยากได้เขาจะส่งต่างประเทศได้ปลากัดเนี่ยสามารถอยู่ในถุงที่พลาสติกเนี่ยออกซิเจนเล็กๆเนี่ยอยู่ได้
อ่า
2-3 วันนะ
เหมือนตามท้องตลาดใช่ไหมครับที่ขายทั่วไป
นั่นแหละเห็นอย่างนั้นเนี่ยอยู่ได้ 2-3 วันนะไม่ต้องใช้อะไรเพิ่มเลยนะ
โอ้
เพียงแต่ว่าเวลาขนส่งเนี่ยต้องระวังแดดร้อนแค่นั้นเอง มันต้องเหมือนกับ
มันอาจจะ
รักษาอุณหภูมิให้เขาหน่อย
ทำ เดี๋ยวปลาตายได้ใช่ไหมครับ
ใช่ แล้วก็ตลาดก็ส่วนใหญ่ตอนนี้ก็ค่อนข้างดีนะครับเกี่ยวกับถ้าไปต่างประเทศ
อืม ส่วนใหญ่ก็เป็น เหมือนว่ามีขายส่งออกด้วยใช่ไหมครับ
ใช่ครับแล้วคนปัจจุบันก็คนไทยก็เลี้ยงเยอะ
คนไทยก็เลี้ยงเยอะด้วยใช่ไหมครับ
ใช่ครับผม
ถ้าพูดถึงในมุมของชาวต่างชาตินี่ได้รับความนิยมมากไหมครับ
ผมว่าเยอะนะครับผมในโซนเนี่ยญี่ปุ่นจีนมีหมดนะ
อืม
แล้วก็ถ้าไปอเมริกาก็มีนะ
โอ้
เห็นใบหูกวางที่เราบอกไหม
อ่าเห็นครับเห็นครับ
อันนั้นน่ะถ้าไปที่อเมริกาเนี่ยที่นู่นเขาไม่มีต้นหูกวางอย่างบ้านเรา เขาต้องซื้อในลาซาด้านะใบแพงด้วยนะ
อ่า ก็คือซื้อจากเรานะ
ใช่
เราก็ได้เหมือนกับได้กำไรด้วยถูกไหม
ถูกต้องเพราะว่าถ้าอยู่ต่างประเทศเนี่ยมันจะไม่มีต้นพวกนี้ไงของเรามันดีมันเราสามารถหาข้ามตามบ้านเมืองเราได้เลยแต่ที่เนี่ยแต่ที่นู่นมันไม่มีเราต้องซื้อใช่
ใช่ง่ายๆครับ ค่อนข้างยากใช่ไหมครับ